ฝ้ายแกมแพรตอนที่ยี่สิบ หลังจากที่จารวีถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะถูกธงฉานทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส จารวีบอบช้ำทั้งร่างกายและจิตใจ เธอนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ทิพยางที่รู้เข้าก็เป็นห่วงอย่างมาก จึงรีบเดินทางไปเยี่ยมจารวีที่โรงพยาบาลทันที เธอรอจนจารวีฟื้นขึ้นมา ทิพยางได้ถามไปทันทีว่า จ้า เป็นยังไงบ้างเนี่ย เจ็บมากไหม คุณแอ้ ฉันขอโทษ จารวีพูดออกมาทั้งน้ำตา เพราะเธอเองก็รู้สึกผิดกับเหตุการณ์ที่ผ่านมา ทิพยางได้ถามต่อไปว่า ขอโทษเรื่องอะไร เรื่องที่ทำให้คุณแอ้ต้องมาตกอยู่ในสภาพแบบนี้ มันไม่ใช่ความผิดของจาหรอก ฉันเลือกที่จะทำแบบนี้เอง แต่ถ้าไม่เป็นเพราะฉัน คุณแอ้ก็คงไม่ต้องมาตกระกำลำบากแบบนี้นะคะ จ้า อย่าโทษตัวเองเลยนะ พักผ่อนก่อนเถอะ คุณแอ้คะ ฉันขอบคุณมากนะคะ ที่คุณแอ้ดีกับฉันมาตลอด ไม่เป็นไรหรอกจ้า อย่าเพิ่งพูดอะไรมากเลยนะ พักผ่อนเถอะ เดี๋ยวฉันจะเข้าไปเยี่ยมคุณแม่สักหน่อย จารวีในตอนนี้ เธอเริ่มตระหนักแล้วว่า สิ่งที่เธอเคยคิดที่จะไขว่คว้ามาตลอด มันไม่ได้ทำให้เธอมีความสุขเลยสักนิด และคนที่เธอเคยคิดจะฝากความหวังเอาไว้อย่างคุณนายทอแสง กลับไม่สามารถช่วยอะไรเธอได้เลย บางคนที่ดูเหมือนจริงใจ แท้จริงมันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา ไม่มีอะไรจริงสักอย่าง ด้านธงฉาน ความเลวของเขาในครั้งนี้ กลายเป็นเรื่องใหญ่โต จนเกิดเป็นข่าวครึกโครมในโลกโซเชียลอีกครั้ง ความแค้นใจของจารวี ก็ทำให้เธอตัดสินใจที่จะเตรียมดำเนินคดีเอาผิดกับธงฉาน ในคดีความผิดฐานทำร้ายร่างกาย จนเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำได้รับบาดเจ็บสาหัส ธงฉานถึงแม้จะมีพ่ออย่างทวัฒคอยหนุนหลัง ก็ไม่สามารถช่วยเขาได้อีกต่อไป เพราะบริษัทของทวัฒก็กำลังย่ำแย่ลงไปอย่างมากเช่นกัน ซึ่งเป็นผลพวงมาจากลูกชายทรพีอย่างธงฉาน ที่คอยแต่สร้างปัญหาอย่างไม่หยุดหย่อน พลอยทำให้บริษัทของเขาเสียชื่อเสียงเป็นอย่างมาก เมื่อธงฉานที่พยายามที่จะหนีแต่ก็ไปไม่รอด เพราะตำรวจตามไปจับตัวเขาก่อนที่จะหนีออกนอกประเทศ ตำรวจพาธงฉานไปฝากขังในคุก เพราะหลักฐานที่เขาทำร้ายจารวี มันทำให้เขาดิ้นไม่หลุด ธงฉานเข้าไปนอนในคุกและโวยวายเหมือนหมาบ้าจนเกือบจะโดนผู้ต้องหาที่อยู่ในคุกด้วยกันทำร้ายเอาเพราะความปากดีและคิดว่าตัวเองเป็นลูกคนมีเงินมีอำนาจอีกไม่นานเขาต้องถูกประกันตัวออกไปได้แน่นอนแต่มันกลับไม่เป็นไปอย่างนั้น เพราะทวัฒน์กลับสนใจชื่อเสียงของบริษัทมากกว่าลูกชายที่ดื้อรั้นอย่างธงฉาน เขาปล่อยลูกชายเพียงคนเดียวของเขาเข้าไปชดใช้กรรมในคุกเพราะอยากให้สำนึกถึงการกระทำที่ผ่านมา ที่เคยเอาแต่เที่ยวเตร่ล้างผลาญไปวันๆไม่เคยช่วยเหลืองานในบริษัทเลยสักนิดทวัฒน์เริ่มหมดตัวเพราะปัญหาที่ลูกชายของเขาสร้างเอาไว้ อีกทั้งธมนัยเองก็คิดจะลาออกจากบริษัทของเขาเช่นกัน ในตอนที่บริษัทของเขากำลังประสบปัญหาอย่างหนักทวัฒน์เริ่มมืดแปดด้าน เพราะลึกๆแล้วเขาก็ไม่อยากเสียคนเก่งๆที่เป็นเสมือนมือขวาของเขาอย่างธมนัยไปทวัฒน์พยายามหาทางกอบกู้ชื่อเสียงคืนมาถึงแม้ว่ามันจะเป็นไปได้ยากก็ตามเพราะในตอนนี้เขาไม่เหลือใครให้เป็นที่พึ่งได้อีกต่อไป ด้านทอแสงก็ต้องนอนเป็นผักขยับตัวก็แทบไม่ได้เพราะอาการกระดูกซี่โครงหักจนเกือบจะเป็นอัมพาต ทิพยางค์ที่เป็นห่วงแม่ของเธอจึงเข้ามาเยี่ยมและปรับความเข้าใจกันในที่สุด เพราะทอแสงเองก็ไม่อยากใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวและตายไปพร้อมกับสมบัติเธอเองยังอยากมีชีวิตอยู่กับลูก ทอแสงต้องนอนรักษาตัวและทำกายภาพบำบัดต่อไปแม้ว่าร่างกายของเธออาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วก็ตาม อีกทั้งจารวีก็ตัดสินใจยื่นใบลาออกเพราะคิดว่าที่นี่คงไม่เหมาะที่เธอจะใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ต่อไป เมื่อธมนัยไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิตกับทิพยางค์เลยสักนิด ธมนัยก็ตัดสินใจสารภาพกับทิพยางค์ไปว่า เขาไม่สามารถดูแลเธอเหมือนเดิมอีกต่อไปได้ เพราะเธอไม่ใช่ผู้หญิงในสเปคของเขาสักอย่าง ผู้หญิงอ่อนแอที่ไม่สามารถตัดสินใจใดๆให้กับชีวิตได้ ถึงต่อให้ทิพยางค์จะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเขาสักเพียงใด ก็ไม่ได้ทำให้หัวใจของเขาคิดจะรักเธอได้เลยสักนิด เพราะหัวใจของธมนัยได้มอบให้กับจารวีเพียงคนเดียวหญิงสาวที่เขาตกหลุมรักเธอตั้งแต่คืนแรกที่เขามีอะไรกับเธอไปเรียบร้อยแล้วและเขาเองก็ตระหนักขึ้นมาแล้วว่า ความสุขที่แท้จริง มันไม่ได้มาจากการเป็นมหาเศรษฐี หรือแต่งงานกับผู้หญิงรวยๆ บางทีความสุขที่เคยเกิดขึ้น มันอาจจะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ เหมือนกับที่เขาเคยเผชิญกับมันมาแล้วครั้งหนึ่ง ทมนัยได้เลิกลากับทิพยางค์ เขาค้นพบหัวใจตัวเองแล้วว่าอยู่ที่ใด ทมนัยลาออกจากการเป็นลูกจ้างของทวัฒน์และคิดจะกลับไปเริ่มต้นงานใหม่ ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง และเขาก็จะกลับไปหาผู้หญิงที่เขารักอย่างแท้จริงอีกครั้ง ท้ายที่สุดแล้ว ชีวิตคู่ของทั้งสองคู่ก็ล่มสลาย เมื่อค้นพบความจริง จารวีเลิกลากับธงฉานแบบจบไม่สวย เพราะที่ผ่านมาเธอตระหนักแล้วว่า ผู้ชายอย่างธงฉานที่โหดร้ายและเลือดเย็นจนเกินไป เกินกว่าที่จะรับได้ และเข็ดขยาดกับพวกคนรวยที่ชอบเหยียดหยามคนอื่น เห็นแก่ตัว เอาแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง โดยไม่สนใจเลยว่าใครจะเดือดร้อนยังไง เพียงขอให้ตัวเองได้สิ่งนั้นมา และใช้อำนาจเงินที่เขามี กอบโกยความยุติธรรมไปจนหมดสิ้น จารวีเริ่มตระหนักแล้วคิดว่าสิ่งที่เธอเคยคิดจะไขว่คว้า มันไม่มีทางเป็นไปได้ เพราะคนพวกนั้นก็ทำทุกอย่างเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตนเช่นกัน เธอคิดว่าเธอยังมีมันสมองและสองมือที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จด้วยตัวเอง ไม่ใช่เกาะใครเพื่อก้าวขึ้นไปยืนอยู่จุดสูงสุดนั้น เมื่อทั้งคู่ต่างค้นพบความสุขที่แท้จริง โดยไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตอย่างหรูหราเหมือนแต่ก่อน และไม่ต้องทนอยู่กับความเจ็บปวดอันแสนจอมปลอมเหมือนอย่างในอดีตที่ผ่านมาอีกแล้ว ฉากสุดท้ายของฝ้ายแกมแพร คือฉากบนขบวนรถไฟ สายกรุงเทพเชียงใหม่ จารวีและทมนัยที่ต่างถอดหน้ากากของตัวเองออก เหลือแต่ความเป็นตัวตนที่แท้จริง และเผชิญหน้ากันเพื่อหาคำตอบของหัวใจ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ